ไป
สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้
ครับ โอ้วันนี้ตื่นเต้นมากครับ เป็นการร่วมงานครั้งแรกกับ vivo เลย แล้วก็เป็นเป็นแบรนด์โทรศัพท์แบรนด์แรกที่ที่เข้าเลย ใช่ครับผม
ที่สำคัญวันนี้ออกงานคนเดียว
ออกงานคนเดียว ไม่มีน้องฮะ
เหงาไหม
เหงามาก คือคิดมาตลอดว่า เอ๊ะ ถ้าน้องอยู่ข้างๆ น่าจะช่วยเราได้เยอะอยู่นี่
เออ
ครับผม ก็เคว้งๆ ไม่มีน้องครับ
แล้วแล้วทำยังไงเดินมาคนเดียวไม่มีน้องเพราะปกติคือต้องมาคู่กัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันอีก
อ่าอันนี้ขิงบอกหรือขิง
อ่า บอกบอกครับ จะบอกว่าพรุ่งนี้ไปเวิร์กช็อปครับผมเป็นเป็น
อ่า
process ของเขมจิรา ใช่ครับ ช่วงนี้ก็เวิร์กช็อปเยอะมาก ๆ ครับ
เรียกว่าช่วงนี้ก็คือเวิร์กช็อปเขมจิราถี่มาก
ใช่ โอ้ทีทีเลยครับพี่เติ้ลเฟิร์สแบบช่วงนี้ก็เจอกันทุกวันนะ
อ่า
เจอกันที่ฟิตเนสบ้างอะไรบ้าง ใช่
ก็คือเราก็ยังฟิตหุ่นอยู่สำหรับการเป็นพ่อครู
ฟิตอยู่ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเก่งจ้างเทรนเนอร์ครับ เทรนเนอร์เดียวกับเฟิร์สเลย ใช่ แล้วก็ช่วงนี้พยายามกินให้มันเยอะๆอยู่ เพราะว่าช่วงนี้แบบกินน้อยมากครับ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรเพราะว่า
ตื่นไม่ไม่เป็นเวลา ใช่ ตื่นสายบ้างอะไรแบบนี้บ้าง ใช่ครับ
แล้วมีความแบบน่ายังน่าเป็นห่วงในช่วงไหนอีกหรือเปล่าของเขมจิรา
อะไรนะครับ
เขมจิราที่เราเวิร์กช็อปยังมีส่วนไหนที่ยังเป็นห่วงอยู่ไหม
โอ้ก็ช่วงนี้เป็นการปูพื้นฐานมากกว่าครับ ยังไม่ได้แบบเข้า
แต่ก็นานแล้วนะ
นานมากเป็นการปูคือพื้นฐานที่แบบนานมากๆ ในเรื่องของแบบหลายอย่างเลย ในเรื่องของแบบการพูด body อะไรหลาย ๆ อย่างครับ การแบบการใช้ body อะไรแบบเนี้ยการใช้ร่างกายก็ปูใหม่หมดเลยครับใช่
อ่าฮะ คือทุกคนเนี่ยเรียกว่าแบบรอคอยเรียกร้องมากเขมจิราเออเราอะเราอยากเปิดกล้องยัง
ครับ โอ้โฮ อยากเปิดมากๆแล้วครับ ก็รอติดตามครับ เอ่ออาจจะเป็น เป็นปีนี้แหละครับ อาจจะเปิดกล้องปีนี้ครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยว่าเอ่อจะเป็นช่วงไหนครับผม ก็ฝากติดตามด้วยว่า process ไปถึงไหนแล้วเนาะ แล้วก็ยังไม่อยากให้ลืมน้องเข็มพ่อครูกันนะครับ ก็ขอฝากด้วยครับผม
เพราะว่าตอนนี้คือทุกคนก็คือจินนะกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ก็ดีใจมากๆครับ ก็จริงนะก็อย่างที่บอกว่าจริงนะเป็นเป็นเพื่อนคนแรกในวงการเก่งเลย ใช่ ก็เข้ามาในวงการก็เจอจริงนะเลยครับผม
อ๋อแสดงว่าคือจริงๆแล้วคือเรื่องเนี้ยทุกมาทุกอย่างก่อนก่อนที่จะเรียลลิตี้ก่อนที่จะอะไร
ใช่ก่อนทุกอย่างเลยครับ ก็ตั้งแต่เข้าดูมันดิมาก็พอพอมาอยู่ดูมันดิก็ได้ไป cast ก็เป็นเป็นตัวละครแรกเลยที่เราได้เจอครับใช่
ตอนนี้ก็คือหลายๆคนหลายๆคลิปออกมาก็จะ feel แบบว่าอุ้ยคนนี้หล่อมากหล่อมากออร่ามาเออเราแบบรู้สึกยังไงบ้างตอนเนี้ยกระแสมาขนาดนี้เออ
โอ้โฮ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ทุกคนชื่นชอบชื่นชมกันนะครับ ก็เก่งว่าอาจจะเป็นเพราะ เอ่อฟิลเตอร์หรือเปล่า <laughs> ฟิลเตอร์พี่ๆดีด้วยฮะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะนอนเยอะหน่อยก็ร่างกายอาจจะสมบูรณ์มากขึ้นครับ ใช่อาจจะสดใสมากขึ้นแหละครับ
ก็ หลายๆคนบอกว่าออร่ามาคนนี้ดังแน่นอนเออเราแบบฟังแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห ก็รู้สึกดีมากๆครับก็อ่าจะอย่างที่บอกว่ากลัวลอยฮะกลัวแบบบางทีกลัวลอยก็ก็ยังเป็นเก่งคนเดิมครับผมเป็นเก่งคนเดิมของพี่ๆครับก็ดีใจที่ทุกคนให้การตอบรับกับกระแสจิงนะมากๆเพราะว่าเป็นผลงานที่เก่งทุ่มเทมากแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่าให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมทีมงานด้วยครับอย่างที่บอกว่าทีมงานทำงานกันหนักมากพี่ๆผู้กำกับพี่ๆแบบทีมสร้างผู้บริหารทุกคนพี่ๆนักแสดงทุกคนทำงานกันหนักมากแม้แต่ทีม art แบบอย่างอย่างทีม
เรียกว่าเป็น masterpiece เลยอ่ะ
art อ่ะ ใช่ใช่ครับผมเป็น masterpiece ของของของทุกคนเลยแล้วก็เก่งอ่ะสนิทกับพี่ๆทีม art มากตอนอยู่ในกองอะนะแบบบางคนแบบทำงานแบบเสร็จตีสองตีสามหกโมงเช้าต้องมาตั้งเซต
อ่า นี่เราก็ไปอยู่กับเขาเหรอเราก็ไปอยู่กับเขาเหรอ <laughs> ว่าเราก็อยู่กับเขา
ไม่เก่งไม่อยู่ <laughs> เก่งไม่นอนเพราะว่าต้องตื่นต้องตื่นมาเจอกันอยู่ดีฮะใช่ใช่ก็ทำงานกันหนักมากแทบไม่ได้นอนเลยครับพี่ๆทุกคนเลย
อ่า แต่แต่เรียกว่าหายเหนื่อยหายเหนื่อยเลยตอนนี้
เหนื่อย อย่างพี่ตั้งเนี่ยพี่ตั้งล่าสุดบอกว่าเก่งบอกว่าพี่ตั้งอีกสักสามเดือนไหมเราไปถ่ายอีกสักสามเดือนพี่ตั้งบอกว่าเก่งเอากล้องไปเลยไปถ่ายเองเลย
อ่ะอาถามที่ผ่านมาหน่อยวันเกิดอ่าจริงๆแล้วคือวันที่กาล่าคือเป็นแบบวันเกิดเราพอดีเออน้องหอบ
ครับผม ครับ ครับ โอ
ดอกทาน้ตะวันไปให้ยังไงบ้าง
ช่อใหญ่มากครับก็วันนั้นเซอร์ไพรส์แบบเยอะมากๆครับก็ดีใจมากๆที่แบบอย่างที่บอกว่าน้องเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดมากๆน้ำปิงเป็นคนที่แบบ take care ทุกคนคนรอบข้างของเขาทุกคนเลยครับผมก็ดีใจที่ที่น้องไม่ไม่ลืมวันเกิดเราแล้วก็น่ารักมากๆครับผมใส่ใจด้วย
ตอนที่ เออตอนที่เขาให้คือดอกทานตะวันเป็นดอกที่เราชอบอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีโฉนดที่ดิน
อ๋อขอแก้ข่าวก่อนนะครับเรื่องโฉนดที่ดินเป็นเป็นเป็นของเป็นของขวัญในภาพยนตร์ครับเป็นโฉนดที่ดินของ
อ่าน้องเอามาเป็นกิมมิค
ของเสกแล้วก็ได้มาหลังวันกาล่าน้องก็เลยแบบเฮ้ยพี่เก่งจริงๆอ่ะในช่อดอกทานตะวันอ่ะมีของอยู่ข้างในนั้นนะ
อ่าเราก็เลยไปแหวกดู
เก่งก็คิดว่า อ่าใช่เก่งก็เลยคิดว่าเอ๊ะของอะไรอ่ะเงินเหรอนึกว่าแบบจะเป็นเงินแบบโผล่มาแบบเป็นชั้นๆๆเลย
อ๋อที่แบบดึงมาที่เขาคุยกันแล้วดึงมา
ใช่ใช่ครับแต่ไปพอไปดูเจอโฉนดที่ดินเออก็เลยแบบ acting แบบโอเวอร์ไปหน่อย
อ๋อแต่จริงๆคือเรารู้อยู่แล้ว
อ่า รู้อยู่แล้ว
แล้วจริงๆน้องให้ของขวัญเรา
ครับผม จริงๆตอนนี้น้องยังไม่บอกครับแต่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ครับน้องบอกว่าเดี๋ยวขอเก็บเป็นความลับอีกสักสักระยะหนึ่งเดี๋ยวบอกว่าคืออะไร
แต่นี่เลยวันเกิดแล้วนะ
น่าจะย้อนหลังครับน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นของขวัญแบบพิเศษมากๆครับผม
อาจจะรอเวลาอยู่
อาจจะรอเวลาอยู่ครับผม
ต้องทวงไหมต้องทวงไหมแอบทวงไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเขาจะให้เดี๋ยวเขาเซอร์ไพรส์เอง
อ่า
ครับผมเดี๋ยวไม่ลุ้น
วันนั้นที่เป็นวันกาล่าสัมภาษณ์น้ำสัมภาษณ์น้ำปิงน้ำปิงเขาปลื้มจนแบบน้ำตาไหลเลยนะ
<laughs> ครับ โอ้ก็อย่างที่บอกว่าน้องเป็นคนที่แบบ
เป็นยังไงบ้าง
take care คนรอบข้างแบบมากๆเลยแล้วก็พร้อมที่จะยินดีไปกับคนรอบข้างทุกคนเลยแล้วก็อ่าน้องรอผลงานนี้กับเก่งมาตลอดพอวันหนึ่งได้เห็นชื่อของเราไปอยู่บนจอหนังแล้วแบบทั้งเก่งทั้งน้องก็แบบดีใจมากๆเลยก็เป็นเป็นเป็นการเริ่มต้นที่ดีของของเก่งแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีของของทุกคนเลยใช่ครับผม
น้ำปิงเขาดูไปกี่รอบแล้ว
น้ำปิงดูไปเอ่อสองรอบครับ
ก็คือดูดู
เฮ้ยสามรอบครับ
ดูพร้อม
สามรอบพร้อมพร้อมเก่งเลยทุกรอบเลยใช่ครับ
เขาเขาแบบร้องไห้ไหมเขาแบบว่า
ร้องไห้ทุกรอบ
ชมไหมชมเราอะไรยังไงบ้าง
ส่วนมากเขาจะแบบไม่ค่อยชมต่อหน้าเท่าไหร่ฮะ
อ่าแต่เราก็รู้อยู่ว่าเขาปลื้ม
ใช่ ใช่ ก็น่าจะน่าจะปลื้มครับ
อ่า
ครับ
อ่ะนอกจากนี้ค่ะเรามีอะไรอีกระหว่างที่รอเขมจิราแล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็คือให้ทุกคนไปดูจินะก่อน
ครับช่วงนี้ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานครับก็มีมาเรื่อยๆครับอาจจะมีคอนเทนต์ออกมาบ้างครับผมว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไร
เพลงล่ะเพลงเพลง
เพลงเหรอครับก็ช่วงนี้ก็เฮ้ยบอกได้ไหมก็ก็ฝากฝากติดตามแล้วกันครับผลงานเพลงก็จะมี cover ออกมาให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆครับผม
เพลงของใครหรอ
ก็มารอลุ้นกันว่าเป็นเพลงของใคร
เออ
อ่าครับผม
คนใกล้ตัวหรือเปล่า
อ่าอาจจะเป็นคนไกลตัวใกล้ตัวกลางตัว
เออ
กลางใจก็ได้ฮะ
เออ
เออ
แล้วจะมีเพลงคู่ไหมที่ไม่ใช่
ครับผม
cover
นิชาบอกรอติดตามครับผมมีแน่นอนครับเพลงคู่ครับ
อ่า
แต่ลุ้นว่าจะเป็นเพลงอะไรอ่าครับผม
ได้ได้เจอแน่นอนอ่ะ
ได้เจอแน่นอน
แอบขอแอบคำถามสุดท้าย
ครับ
ในวิมานหนามตัวเก่งเองสงสารใครที่สุด
โอ้โหตัวเก่งเองสงสารใครที่สุดเหรอครับอ่า
เราดูมาสามรอบแล้วเราสงสารใคร
เราไม่เอาสาระไหมครับ
ไม่เอาสาระก็ได้เอาเอาเอาที่
ไม่เอาสาระเนาะ เก่งสงสารทุเรียนนะเก่งสงสารต้นทุเรียนคือกว่าจะปลูกมาได้คือ
ได้ข่าวว่าเขาทำขึ้นมานะคะคุณ
โอ้โหพี่ๆทุกคนแบบเก่งมากทำ mock up ขึ้นมาแบบโอ้โหเต็มต้นนะครับแล้วคือตอนเล่นอ่ะเราแบบแทบจะไม่ทนุถนอมทุเรียนเลยคือเล่นเต็มที่อ่ะฟันคือฟันแบบโยนคือโยนอะไรแบบเนี้ยสงสารต้นทุเรียนนะ
เออไม่สงสารใครแล้วสงสารทุเรียนอย่างเดียว
ครับ ครับแต่เอาจริงๆสงสารทุกคนเลยครับผมสงสารทุกคนเลยใช่
อ่ะฝากค่ะให้แฟนๆไปแบบว่าดูวิมานหนามกันเยอะๆแล้วก็รอติดตามเก่งแล้วก็น้ำปิงด้วย
ได้ครับก็ขอฝากภาพยนตร์นะครับเรื่องวิมานหนามนะครับหรือว่า TheParadiseOfThorns นะครับก็ นำแสดงโดยพี่เจพี่อิงฟ้านะครับแม่สีดาแล้วก็มีพี่เต้ยแล้วก็มีเก่งด้วยนะครับก็ตอนนี้เข้าทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะครับตอนนี้ยอดน่าจะข้ามห้าสิบล้านแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ ที่ดีที่สุด ได้ไหม
ได้อ่ะ
อีกหนึ่งแล้วกันอีกหนึ่งของไทยนะครับที่ทุกคนต้องได้ดูจริงๆครับ
ได้
เก่งว่าทุกคนต้องได้ดูจริงๆนะครับฝากด้วยนะครับวิมานหนามครับผม
แต่ตอนนี้ทุกคนก็คือเรียกจริงนะกันหมดแล้ว
ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่เอ็นดูจริงนายครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งขอฝากเขมจิราด้วยครับผมอย่างที่บอกว่า น่าจะเป็น ปีนี้แหละครับผมที่จะได้เริ่ม process กันเนาะเริ่มนับหนึ่งกันนะครับก็ขอฝากด้วยครับน้องเขมพ่อครูครับผม ขอบคุณ